หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั่งรถไฟนำเที่ยวเช้าไปเย็นกลับสวนสนประดิพัทธ์ อุทยานราชภักดิ์หัวหิน เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเราก็สามารถที่จะนั่งรถไฟนำเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับเพื่อไปสูดอากาศชายทะเลกันที่สวนสนประดิพัทธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันได้แล้ว ระหว่างการเดินทาง รถไฟก็จะแวะให้เราสักการะองค์พระปฐมเจดีย์เป็นเวลาประมาณ สี่สิบ นาที เมื่อเดินทางมาถึงสวนสนประดิพัทธ์แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเล่นน้ำ นั่งเล่นชายทะเลหรือว่าจะไปเยี่ยมชมอุทยานราชภักดิ์ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระบูรพกษัตริย์เจ็ดพระองค์อันสง่างามและทรงคุณค่า ท่านสามารถรับชมคลิปเต็มที่มีรายละเอียดได้จากลิงก์ด้านล่างนี้